ฟังกันไว้วัยรุ่นนะครับวัยรุ่นเลือดร้อนนะครับนะ สวัสดีครับผมนะวันนี้ก็มาเจอกันเป็นของ Lenovo นะ Lenovo ตัวนี้เป็น Lenovo Legion นะครับ อ่ะลูกค้าส่งเข้ามาวันนี้เลยสดสดร้อนร้อนอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูหลังเครื่องกัน นะ ดูฝาหลัง นะถ้าเจ้าของเครื่องเห็นนะครับอันนี้คือสภาพเครื่องของท่านนะครับ นะ มีสติกเกอร์เยอะๆเลยนะตัวนี้เป็น Lenovo Legion นะครับเป็นตัว gaming นะครับ โอเคทีนี้มาดูกันก่อนว่าสภาพเครื่องเป็นยังไงนะอันดับแรกเลยเครื่องนี้ลูกค้านำมาเปลี่ยนจอนะครับนำมาเปลี่ยนจอทีนี้ผมก็ ทำการแกะฝาเครื่องก่อนนะเพื่อทำการตรวจเช็คถอดแบตเตอรี่ออกนะแล้วก็จะไล่ดูข้างในก่อนว่ามีปัญหาอะไรบ้างเบื้องต้นหรือเปล่านะครับกะว่าจะทำความสะอาดเครื่องให้ฟรีนั่นแหละนะ ก็มาเปิดดูกระจ้าเอเจอเลยโอ้ ฝุ่นหนักมาก นะหนักมากเลย มาดูสิ โอ้โหเต็มเลยนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยอ่ะมาดูกันก่อน ฝุ่นนะครับฝุ่นข้างนอกเนี่ยเห็นแค่เนี้ย เห็นว่ามีแค่เนี้ย เยอะมากนะ 2ไอ้ที่มันตันในรูเนี่ย ดึงขึ้นมาเนี่ย มันอยู่ในรูซอกหลืบตรงเนี้ย เนี่ยยัดเข้าไปดึงออกมาเนี่ย เห็นไหมดึงออกมาเนี่ยเยอะเยอะจริงๆนะครับ นะดึงออกมานี่เยอะจริงๆนะ นี่ มันจะไปคานะครับมันจะไปคาตรง เขาเรียกว่าตรง heatsink ตะแกรง heatsink นะ หนีบออกมาก่อนนะครับกองไว้ก่อน เยอะเยอะมากๆเครื่องนี้ นะครับ2มาดูนะครับตรงครีบของใบพัด เราจะเห็นครีบใบพัดเห็นไหมมันเต็มไปด้วยฝุ่น ทีนี้เวลาเราจะได้ยินเสียงพัดลมมันหมุนเนี่ยเวลามันหมุนมันเสียงดังมากฟูดเสียงดังมากแต่ลมมันจะไม่ออกจากตะแกรงตรงนี้ ลมมันไม่ออกจากตะแกรงตรงนี้เพราะอะไร เพราะว่าครีบมันเนี่ยมันดันฝุ่นออกไปไม่ได้แล้วมันดันอากาศไม่ได้เพราะว่าใบครีบมันเนี่ยมันถูกเต็มไปด้วยฝุ่น นะเพราะฉะนั้นเวลามันจะดันลมออกไปเนี่ยมันออกไปไม่ได้ละความร้อนมันจะเกิดสะสมไปเรื่อยๆ2ถึงมันดันออกมาได้มันก็จะมาเจอไอ้พวกเนี้ยอย่างเงี้ย ที่อยู่ใต้เนี่ยที่มันตันทางเดินอากาศของขาออกเนี่ย เต็มเลยนะครับ นะแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ตัวดีเลยเนี่ยไอ้พวกไรฝุ่นที่อยู่ขอบพวกเนี้ยเนี่ยเห็นไหม ไอ้พวกเนี้ยทั้งหลายแหล่เนี่ย นะ เดี๋ยวจะไล่ปัดโอ้โหนี่เป็นก้อนเลยทีเดียว เห็นไหม เดี๋ยวจะไล่ปัดทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับ เสร็จปุ๊บอาการที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยอาการที่ตามมา1เครื่องจะร้อนไว ถ้าเกิด1ใครเป็นคนที่เล่นเกม นะหรือทำกราฟิกมัลติมีเดียหรือพวก convert วิดีโอต่างๆจะเห็นผลได้ชัดเลยครับว่า ความร้อนจะสูงขึ้นแล้วก็การ convert การเล่นเกมอะไรเนี่ยถ้าเล่นเกมหลักๆเลยค่า FPS ตกแน่นอนเพราะอะไรเพราะมันร้อน เครื่องมันระบายความร้อนไม่ทันเสร็จปั๊บเกิดอาการอะไรขึ้น เครื่องจะ lag จะ lag ปุ๊บ CPU จะสั่งงานให้เฮ้ยตอนนี้ฉันร้อนอยู่นะ จะทำยังไงก็ได้ให้ฉันทำงานแบบ ได้แบบไม่ร้อนเหมือนเดิมอ่ะ เครื่องมันก็บอกว่าอ่ะตอนนี้ คุณร้อนอยู่ฉันก็จะลดแรงดันไฟลงให้ เพื่อให้คุณทำงานแบบได้ดีขึ้นนะ ไม่ต้องร้อนเหมือนเดิม แต่การที่ลดแรงดันไฟลงนะครับ CPU ทำงานช้าลง ค่า FPS หรือว่าค่าอะไรต่างๆ ที่มันเล่นเกมอยู่ มันก็ drop ลงตามไปด้วย นะครับ ก็จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ค่า FPS ที่มัน drop ลงต่างๆ นานานี่แหละ ก็เกิดมาจากความร้อนพวกนี้แหละส่วนหนึ่งนะครับ นะแล้วก็ผลเสียที่ตามมา 2 คือ CPU นะ CPU จะร้อน การ์ดจอก็จะร้อนตามไปด้วย สุดท้ายเกิดอะไรขึ้น CPU ก็จะช็อต นะหรือการ์ดจอก็จะช็อตตามไปด้วย ถึงแม้ CPU กับการ์ดจอมันจะไม่ช็อตในตอนนี้ แต่ระบบภาคจ่ายไฟทั้งหลายแหล่ที่มันอยู่บริเวณนี้ เดี๋ยวจะช็อตตามไปด้วยแน่นอนนะครับ 3 3 4 ละไม่รู้ละอ่ะทีนี้มาดู แบตเตอรี่ ถ้ามองอย่างเงี้ยจะเห็นเลยวันบวม นะแบตเตอรี่บวมละ แบตเตอรี่เริ่มมีอาการเสื่อมสภาพ ถามว่ามันเสื่อมสภาพจากการใช้งานไหมใช่จากเกิด อาจจะเกิดจากสภาวะการใช้งานนะครับ ตามอายุของเขา อีกส่วนหนึ่งที่เป็นปัจจัยหลักทำให้แบตเตอรี่เสื่อมไวคือความร้อน ความร้อนในตัวเครื่องนี่แหละ นะอย่าลืมว่าโน้ตบุ๊กมันอยู่ในระบบที่ฝาปิดครอบหมดเลย มีช่องระบายอากาศเข้าแค่ ไม่กี่ทางนะครับ มันทำให้ความร้อนสะสมภายในเยอะขึ้น เวลาความร้อนมันสะสมเยอะขึ้น ส่งผลให้อุปกรณ์โดยรวมภายในเนี่ยมันมีปัญหาตามมาด้วย แบตเตอรี่เอ่ยฮาร์ดดิสก์เอ่ยพวกแรมเอ่ยพวกอะไรเนี่ยมาทำงานหนักตามไปด้วย คือมันร้อน นะ เดี๋ยวจะมาทำความสะอาดเราจะมาแกะให้ดูว่า ชุดระบายความร้อน ที่อยู่ด้านใต้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นของชุดจ่ายไฟหลักของการ์ดจอหรือของ CPU เนี่ย มันจะมีปัญหาตามมายังไง เดี๋ยวจะให้ดูนะเดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวแกะให้ดูก่อน ถ้าเกิดเราไม่รีบทำตอนนี้ นะปัญหาตามมาแน่นอน ปัญหาเกิดแน่นอน ดูฝามันก็รู้แล้วเห็นไหมโอ้โหฝามันฝุ่นเต็มเลย แน่นเอียด อ่ะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูว่ามันเป็นยังไง อันนั้นช้าต้องอันนี้แหละไวดี ไหนๆก็แกะละเดี๋ยวเครื่องนี้คือผมทำความสะอาดให้ทุกเครื่องนะ สำหรับเครื่องที่ยกเข้ามาเปลี่ยนจอนะครับ นะในตระกูล gaming เอยหรือว่าไม่ใช่ gaming ก็ตาม เครื่องไหนก็ตามที่ยกเข้ามาเปลี่ยนจอ ผมทำความสะอาดเครื่องให้คุณฟรีอยู่แล้ว นะครับทำความสะอาดเครื่องเปลี่ยนซิลิโคนให้ฟรีอยู่แล้วนะ นี่ถอดก่อน ถอดแจ็คก่อน ถอดปั๊บทีนี้มาดู โอ้ heatsink เห็นอย่างเงี้ยอันนี้คือ heatsink ที่มันฝุ่นไม่มี แต่ฝุ่นมันไปอยู่ตรงไหนรู้ไหม ฝุ่นมันมาอยู่ตรงนี้ ฝุ่นมันมาอยู่หน้าตรงนี้ เดี๋ยวน็อตนี่อีกตัวหนึ่ง ฝุ่นมันมาคาอยู่ตรงนี้ สิ่งที่ตามมาอีกอาการหนึ่งหลังจากที่ความร้อนมันเยอะๆคืออะไรรู้ไหมบานพับคุณจะหัก เพราะอะไรเพราะว่าพลาสติกพวกนี้เวลามันได้รับความร้อนเยอะๆเนี่ย บล็อกพลาสติกมันจะกรอบมันจะกรอบเสร็จปุ๊บมันจะแตกเวลาพับเข้าพับออกมันจะแตกนะครับเวลามันแตกปุ๊บคานบานพับก็หลุดเด้งไปด้วยเห็นไหมฝุ่นที่มันอยู่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเห็นไหม อย่างเงี้ยมันจะไปตันนะครับมันจะไปตันทางออกของลมช่องตะแกรงตรงเนี้ย ไอ้ตะแกรงตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ย ฝุ่นฟุ้งเลยทีเดียวเนี่ยเห็นไหม ตะแกรงมันจะถูกตันด้วยฝุ่นนะสุดท้ายอากาศมันก็จะไม่ถูกออกระบายออกไปนะความร้อนจะสะสมภายในทำให้เครื่องมีปัญหาในระยะยาวนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมเนี่ยเป็นแพเลยทีเดียว อย่างเงี้ยตันเป็นแพเลยเห็นไหม อย่างเงี้ยถ้าดึงออกก็เป็นอย่างเงี้ยเลยเนี่ยเห็นไหม นะอันตรายนะครับความร้อนนะ โน้ตบุ๊กมันไม่ชอบเลยนะความร้อนกับน้ำเนี่ย นะใครมีเครื่องใครมีอะไรก็ตรวจสอบมันตรวจสอบ ผมแนะนำเลย1 ปีถึง2 ปีควรทำความสะอาด1 ครั้ง ทำความสะอาดในที่นี้หมายถึงว่า1พวกฝุ่นพวกนี้ให้ช่างใกล้ๆบ้านก็ได้ถ้าทำเองไม่เป็นให้ไปร้านไหนก็ได้ที่เป็นช่างอ่ะ นะเขาทำให้ถ้าเกิดแกะเองเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาเครื่องเปิดไม่ติดเอยหรือว่าทำพลาดเอย เดี๋ยวงานจะเข้านะทีนี้มาดูชุดวงจรจ่ายไฟที่ผมบอกให้เมื่อกี้ นะ อันนี้คือชุดวงจรจ่ายไฟของเขา อ่ะอันนี้คือ ชุดการจ่ายไฟของเขาสังเกตเมื่อกี้ตอนที่เรา heatsink วางลงไปเนี่ย ไอ้ตรงใต้ heatsink เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามันจะมี แผ่นซิลิโคนนะครับแผ่นซิลิโคนพวกเนี้ย ไอ้เขียวๆทั้งหลายแหล่เนี่ย เห็นไหมไอ้แผ่นซิลิโคนเขียวๆทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะไปประกบติดกับตัวของชุดระบายความร้อนของ การ์ดจอแล้วก็ CPU อันนี้คือชุดของ CPU นะ 1 2 3 4 5 6 7 7 ตัว แล้วก็จะมีชุด IC นะครับเป็น IC จ่ายไฟนะครับเป็น IC จ่ายไฟเป็น IC power ของเขาเนี่ยแหละ จ่ายไฟนะครับเนี่ยไอ้ทั้งหลายเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยนี่ด้วย เห็นไหมครับ สังเกตเลยเนี่ย IC 1 ตัวจะ control กับการจ่ายขดลวด 1 ตัวนะครับ บางวงจรนะครับ IC 1 ตัวเนี่ยจะมี ขดลวด 2 ตัวในการจ่ายก็มี อันนี้จ่ายให้กับ CPU ล้วนๆนะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวจะมาให้ดูว่า CPU ตัวนี้คอเริ่มมีคราบดำหรือยังคราบดำมาทีนี้หมายถึงว่าคราบความร้อนหรือยัง นะ มาดูการ์ดจอก่อนการ์ดจอตรงนี้ เนี่ยเครื่องไม่เคยแกะเลยเนี่ยเห็นไหมสติกเกอร์วอยของ Lenovo มันยังติดอยู่เลยตรงเนี้ย เห็นไหมสติกเกอร์ Lenovo ยังติดอยู่เลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมแกะก่อน แกะเลย ต้องแกะเพราะว่าเดี๋ยวทำความสะอาดให้หมดแหละ เดี๋ยวเปลี่ยนซิลิโคนให้ด้วยเอาของดีๆใส่ไปเลย เนี่ยเห็นไหมชุดระบายความร้อนของการ์ดจอก็จะอยู่ตรงนี้1 2 3เนี่ย นะครับก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นแถบอันนี้ของเม็ดแรมนะครับเม็ดแรมตัวนี้จะถูกระบายความร้อนด้วยอะไรเนี่ย โอ้แทบไม่มีเม็ดระบายความร้อนออกมาเลย รุ่นนี้ ที่จริงมันต้องมีพวก heat sink มันจะมี heat sink ระบายความร้อนของชุดของ อะไรนะแผ่นซิลิโคนอ่ะมันจะแปะอยู่บนนี้แต่รุ่นนี้มันใช้กาวเทปกาวแปะ แล้วก็มันจะเอาซิลิโคนไปวางบนนี้อีกทีหนึ่งนะจะดูดความร้อนออกจากแผ่นนี้ออกไปอีกทีหนึ่งนะ อ่ะทีนี้เรามาดูก่อนสังเกตซิลิโคนสีแห้งกรังเลยไหม เนี่ย ต้องเอามือลูบธรรมดาไม่ออกต้องเอามือกดๆเข้าไปก่อนมันถึงจะออกเห็นไหมคือแห้งติดไปละ นะครับแห้งติดไปละ อย่างเงี้ย อ่ะทีนี้มาสังเกต ที่ผมลูบๆออกให้ดูเนี่ยคือจะให้สังเกตว่าคอ CPU เป็นยังไง อ่ะซูมเข้ามาใกล้ๆ คอ CPU นะครับตัวนี้เริ่มจะมีอาการบ่งบอกว่าเฮ้ยฉันเริ่มร้อนแล้วนะ สังเกตดูคอมันสิเห็นไหมคอตรงนี้จะเริ่มออกเป็นสีแบบน้ำตาลเริ่มขึ้นละปกติจะออกเป็นสีใสๆบริเวณนี้นะ จะเป็นแบบเขียวๆใสๆหน่อยนะครับมันจะไม่ทึบๆอย่างนี้ อันนี้คือคอเริ่มทึบแล้วถ้าเกิดมองทะแยงดีๆนะครับจะเริ่มเห็นเป็นรอยคล้ายๆรอยไหม้ คือรอยความร้อนมันระอุขึ้นมาบนคอ CPU มันบ่งบอกด้วยว่าเฮ้ยตอนนี้ CPU มันเริ่มทำงานหนักแล้วนะถ้าคุณมาช้ากว่านี้อีกหน่อยเนี่ย CPU คุณจะช็อตแล้วนะ มันจะไม่รอดแล้วนะ มาดูการ์ดจอด้วยการ์ดจอเป็นยังไงบ้าง ที่จริงต้องใช้ทิชชู่นะแต่พอดีทิชชู่มันอยู่ห่างมือไปหน่อย เดี๋ยวหาก่อน ผ้านี้ก็ได้ อ่ะ ผ้านี้ การ์ดจอก็เหมือนกัน มาดูซิลิโคนตรงการ์ดจอสิ เป็นยังไงบ้าง การ์ดจอก็ชะตากรรมไม่ต่างกันเลยนะครับมาดูการ์ดจอตรงนี้การ์ดจอตัวนี้จะเป็นการ์ดจอของ NVIDIA นะครับสเปคการ์ดจอน่าจะเป็นซีรีส์ RTX แล้วล่ะ แต่ผมจำรุ่นไม่ได้โทษทีนะครับอยากจะรู้รุ่นก็เอาตัวนี้รหัสตัวนี้ไป search เอาก็รู้รุ่นละนะครับ ทีนี้มาดูคอนะคอของการ์ดจอ คอของการ์ดจอจะเป็นตัวนี้ ของการ์ดจอตัวนี้อาจจะไม่ร้อนเท่าไหร่สังเกตนะ คอของการ์ดจอจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เดี๋ยวจะให้ดูว่าความร้อนมันต่างกันตรงไหน แค่ขูดเบาๆนะอย่าขูดแรงนะ ตรงนี้ถ้าของการ์ดจอ เห็นไหมคอมันจะออกใสๆหน่อยมันจะไม่มีรอยแบบแดงๆหรือว่ารอยแบบคล้ำๆนะครับมันไม่มีนะแต่ถ้าเกิดเป็นของ ตัวของ CPU ตัวนี้จะเริ่มเห็นข้างบนเนี่ยจะเริ่มออกแดงๆสักหน่อยละคล้ำๆสักหน่อยถ้าเทียบกับการ์ดจอนะ สองมาดูสีของแผ่น PCB หรือสีของตัวของ PCB ของตัวอุปกรณ์ อันนี้คือของ CPU เอาหลอดไฟให้ดูนะดีๆหน่อยอ่ะ ตรงนี้เห็นไหม ตัวของ CPU จะตัวนี้เริ่มขอบๆเดี๋ยวจะเริ่มแดงๆออกแดงๆหน่อยๆเรามาดูของการ์ดจอสิการ์ดจอเนี่ยความแดงมันก็มีแต่มันมีไม่เยอะเห็นไหม ความแดงของแผ่น PCB มันจะมีไม่เยอะคือความร้อนมันจะกระจายออกมาได้ไม่เยอะแต่ CPU อ่ะโดยระนาบยาวเนี่ย เยอะมาก นะครับเยอะมากนะ วิธีทำนะครับถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันมี ฝุ่นไลคราบฝุ่นอย่างเงี้ย นะครับฝุ่นมันมีอย่างเงี้ย ก็จัดการทำความสะอาดเลยนะครับถ้าเกิดว่าบางทีบางรุ่นเนี่ยคีย์บอร์ดด้านบนเนี่ยด้านบนของคีย์บอร์ดนะมันมีช่องระบายอากาศดูดอากาศเข้ามาด้วย ไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดบางรุ่นนะครับตรงเนี้ยมันจะมี แผ่นมันไม่ได้ปิดอย่างนี้ บางรุ่นในตระกูลของ Acer Nitro เอยหรือว่าของรุ่นอื่นๆที่มีไอ้ตรงพลาสติกสีดำๆเนี่ยมันมีรอยโบออกมาเพื่อที่ให้อากาศดูดผ่านของช่องคีย์บอร์ดมาด้วย ไอ้บนช่องคีย์บอร์ดมันก็จะมีฝุ่นด้วย นะคีย์บอร์ดฝุ่นก็จะไปเข้าไปตกอยู่ด้านหลังของเมนบอร์ดตรงนี้ ต้องถอดเมนบอร์ดตรงนี้ออกมาทำความสะอาดด้านหลังอีก นะครับไรฝุ่นก็จะเข้าไปเกาะเต็มเลยนะครับ เครื่องนี้ถือว่าฝุ่นเยอะเยอะมาก นะเยอะมากนะครับตัวนี้ นะแล้วก็ ชุดระบายความร้อน ถ้าเป็นของชิปตัวของ SSD ตรงนี้มันจะมีแผ่นซิลิโคนตรงนี้อยู่นะ เนี่ยเริ่ม เนี่ยคราบดำๆขมวดำๆเนี่ยเริ่มมีละ นะ เดี๋ยวก็ได้ดูก่อนถ้าเกิดมันเสื่อมสภาพเดี๋ยวก็ได้เปลี่ยนให้เป็นแผ่นนั่นแหละ นะโอเคครับผมสำหรับเครื่องนี้นะ เตือนกันไว้ก่อนนะสำหรับใครที่เป็นสายเกมเมอร์นะหรือสาย cast เกมก็ดีหรือสายทำพวกวิดีโอคอนเทนต์ก็ดีหรือพวกเป็น ตัดต่อวิดีโอนะครับ convert วิดีโออย่างเงี้ย ก็พึงระมัดระวังสังเกตอาการของเครื่องนะถ้าเกิดว่าเล่นๆอยู่แล้วมีความร้อนขึ้น บางคนผู้ใช้จะไม่รู้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราเปิดหนังหรือเปิด วิดีโอความละเอียดสูงเนี่ยประมาณ 1080p ธรรมดานี่แหละ นะครับเปิดทิ้งไว้สัก10นาทีเนี่ย สัก 2-3 นาทีเนี่ยสังเกตพัดลมคุณจะหมุนละ เพราะมันจะเริ่มระบายอากาศนะครับ หรือบางเครื่อง ระบบระบายอากาศมันดี2นาทีอาจจะยังไม่หมุนเปิดไว้ไม่เกิน10นาทีมันหมุนแน่ทุกเครื่องแหละนะครับ แล้วทีนี้ฟังเสียงพัดลมว่าพัดลมมันหมุนแรงไหมถ้าเกิดมันแรงคุณเอามือมาบังตรงนี้ถ้าสมมติว่า อันนี้คือพัดลมออกอย่างนี้นะออกไปทางแนวนี้ ถ้าเกิดพัดลมมันหมุนถ้าคุณเอามือวางในลักษณะอย่างนี้ ห่างโดยประมาณสักหนึ่งคืบหนึ่งคืบอย่างนี้นะออกไปหนึ่งคืบประมาณนี้นะถ้าลมมันถึงตรงเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นลมร้อนก็ดีลมเย็นก็ดีนะครับแสดงว่าช่องระบายอากาศตรงเนี้ย มันโฟลว์มันโล่ง ลมมันถึงไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดหนังแบบ 1080p สัก10 นาทีแล้วเครื่องคุณต้องร้อนอยู่แล้วล่ะ เอามือวางอย่างนี้เฮ้ยพัดลมเสียงมันดังมากเลยนะแต่เอามือวางอย่างเงี้ยเฮ้ยลมมันก็ไม่มีเลย ขยับมาใกล้ๆอีกหน่อยเฮ้ยลมไม่มีเลยเหมือนกันนะ ลมแทบไม่ถึงเลย เอาวางตรงนี้เฮ้ยเริ่มมีลมร้อนแล้วอะห่างกัน สักข้อนิ้วอะ3ข้อนิ้วเนี่ยอะห่างกันสัก3ข้อนิ้วเนี่ย นะ เฮ้ยเริ่มลมร้อนเริ่มมีแล้วอะ เอามือจับตรงเนี้ยขอบเครื่องตรงพัดลมออกเนี่ยเฮ้ยร้อนมากเลย อันนี้สันนิษฐานไว้เลย อาการไม่ต่างกับพวกนี้เลยคือฝุ่นมันไปตันช่องระบายอากาศ นะให้รีบไปปรึกษาช่างรีบไปหาช่างให้ช่างแกะทำความสะอาดเปลี่ยนซิลิโคนให้ นะครับ เครื่องอายุซื้อเครื่องมามือหนึ่งจากร้านมาเลย ผมแนะนำเลย สัก3 ปี ถ้าเครื่องมือหนึ่งจากร้านนะถ้าเกิดคุณไม่เล่นเกมหรือว่าไม่ทำงานหนักๆนะทำงานในห้องแอร์ทำงานพวก ไม่มีฝุ่นเยอะ ร้านกาแฟเอ่ยพวกห้องแอร์เอ่ยทั่วๆไปเนี่ย3 ปีครั้งหนึ่งก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในห้องไม่ใช่เป็นห้องแอร์นะครับเป็นห้องทั่วๆไปและคุณเล่นเกมเยอะคุณตัดต่อเยอะคุณใช้กราฟิกเยอะๆ แนะนำเลย1 ปี 1 ครั้งในการทำความสะอาดแล้วมันจะยืดอายุการใช้งานของเครื่องของคุณเนี่ยใช้ได้นานยิ่งขึ้น นะครับผมเตือนไว้ก่อนนะเห็นพังมาหลายคนแล้วนะพังมาหลายคนแล้ว เนี่ยถ้าเกิด ชิปตัวที่มันไม่ร้อนมันจะเป็นสียังไงมาดูนี่นะ อันนี้ของ chipset จะให้ดู ให้ดู chipset เห็นไหมสีของ chipset จะเป็นสีออกเขียวเขียวเขียวใสๆเลย ผมไม่รู้ มองมุมนี้จะเห็นไหม อย่างเงี้ยเห็นไหมเขียวใสๆเห็นไหม มันจะไม่มีรอยแดงไม่มีรอยจ้ำอันนี้คือมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เพราะว่า chipset ทำงานไม่ค่อยหนัก นะแต่ถ้าเป็นของกราฟิกกับของการ์ดจอเมื่อกี้เห็นไหมมันจะมีรอยคล้ำแดงๆบริเวณขอบชิปเนี่ย แสดงว่ามันร้อนนะร้อนไม่ร้อนก็ดูฝุ่นแล้วกันนะร้อนมากๆด้วยสำหรับเครื่องนี้นะโอเคฝากกันไว้นะ สำหรับฝากกันไว้สำหรับเครื่องนี้นะโอเค ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนจอยลูกค้าทำความสะอาดเปลี่ยนซิลิโคนทุกอย่างเครื่องนี้แล้วก็แบตเตอรี่ถ้าเกิดมันบวมจริงๆเดี๋ยวก็ค่อยแจ้งลูกค้าอีกทีหนึ่ง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เพื่อนๆที่อยู่เป็นเพื่อนด้วยกันเนี่ยให้รับทราบด้วยนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์นะ โอเคไปละบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ